ประชาชนทั่วไปที่มีศักยภาพนะครับที่มี โทรศัพท์มือถือนะใน เป็นลักษณะสมาร์ทโฟนนี่ก็สามารถ ประเมินสภาวะทางจิตใจของตนเองนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันของกรมสุขภาพจิตชื่อว่า Mental Health Check Up นะครับก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงครับท่านก็สามารถตรวจ ประเมินความเครียดของตัวเองได้ประเมินศักยภาพนะเรื่องของพลังอะไรต่างๆในตัวเองได้เรื่องของซึมเศร้าต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสามารถทำให้ท่านตระหนักได้ระดับหนึ่งว่าขณะนี้นะครับมีปัญหาสุขภาพจิตประมาณใดนะครับแต่ถ้ามีปัญหาสุขภาพจิตมากนะครับทดสอบแล้วเกิดความไม่แน่ใจหรือว่าอยากจะปรึกษาต่อก็โทรไปที่ 1323 นะครับก็เป็นการให้บริการทำปรึกษาทางโทรศัพท์ฟรี 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ